ไอ้วะ โอ้เอาจริงๆเหมือนสถานการณ์ปกติเลยเนาะอันนี้คือแบบอัปเดตสองศูนย์สองหนึ่ง จะปีสองศูนย์สองสองแล้วนะ ไม่ได้มาปีกว่าแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ใช่เออปีกว่าปีกว่าพี่มาปีที่แล้ว ธันวาปีที่แล้วพอดีเลย
เพื่อนบอกที่นี่ร้อนมาก ร้อนจริง
อากาศกรุงเทพอยู่แล้ว <laughs> น้องน่ารักจัง
อันนี้เรียกว่าอะไร เสือไอ้แปลว่าน่ารัก
เสือไอ้ สตรีทฟู้ดที่แท้ทรูเลยแหละ ซ้อมไว้ก่อนไปเมืองนอก อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ฉิน เป็นที่เอ่อ เป็นเครื่องสาย
หาของกินสักทีเถอะคุณ
หาร้านนั่งเราไม่นั่งตั้งแต่ตอนแรก
ถ้าคนมันเยอะอะ เห็นไหมปริมาณคนจะเยอะกว่าเสาร์ไปจันทร์ถึงศุกร์ไปจันทร์ถึงพฤหัสสิ
ก๋วยจั๊บ
มันจะมีร้านเด็ดอยู่นะ ใช่หลับตาจิ้มเถอะพี่ว่า
เอาอันที่ไม่เยอะแล้วได้นั่ง
อยากนั่ง จริงๆมันปิดเที่ยงคืนนะ เดี๋ยวเราไปต่อที่สำเพ็ง มันเป็น
ให้กับผู้พิการทางสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้โชคดีร่ำรวยค่ะ
ร้านเลยอ่ะ ร้าน ร้านลูกชิง ร้านลูกชิง ร้านลูกชิ้นภาษาจีนร้านลูกชิง <laughs> เขาเขียนอย่างเงี้ยจริงๆนะเมื่อกี้ คนโล่งแล้วอ่ะ นี่ มันไม่มีอะไรแล้วกลับเถอะ
ไม่มีร้านแล้วหรอ
อืม
นั่นเด
โอ้โตเกียวยักษ์ ลองไหม
ไปกินข้าวก่อน
โอ้ยทำไมเจอแต่ของ
ร้านนี้ปิดยัง
ปิดยังอ่ะ
มันเป็นภัตตาคารนะ
อ๋อภัตตาคาร
มาแล้วอาหารถ้วยแรกของเรามันก็คือก๋วยจั๊บสูตรเยาวราชนั่นเอง อร่อยนะ แต่ว่าแสบคอไปนิดนึง ใครกินเผ็ดไม่ได้นี่ต้องเตือนไว้ก่อนเลย อาหารเยอะมาก ขอแอบไปจิกน้ำมาสักแก้วก่อนนะ
ระหว่างที่คุณน้องรอข้าว อ๋อ ทานแล้วนะ ข้าวขาหมู ร้านอะไรอ่ะ
มันคือข้าวหน้าเป็ด
อ๋อข้าวหน้าเป็ด
ขอโทษ
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
โบ ทำไม เรียก
มีสำเนียงเอาอันนี้เอาอันนี้
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
พี่คะอันนี้มีรากบัวให้หนูไหม มีจ้ะ เอาค่ะ แป๊บนึงนะ
นี่นะคะเรามีทั้งหมดสิบสองเมนูใช่ปะพี่นับถูกไหม
จริง
หนึ่งสามสี่ เฮ้ยสิบห้าเมนูไม่ใช่สิบสอง ไม่เป็นไรเมื่อกี้มองเป็นสี่ไง
อัตราการคูณ
เอาเอาเอาจริงๆอ่ะ มาแข่งกันนับเลขไหม
อะไร
เวลาเวลาถ้าเกิดเรามองมองเลขแบบนี้มองเร็วๆอ่ะรู้เปล่ามันเท่าไหร่
รู้ห้าสิบไหม
ไม่ใช่เงิน หมายถึงจำนวนเมนู
อ๋อ เออไปดูเหรอ
มีวิธีคิดยังไง
นึกว่าแต่ว่าเราต้องแบ่งเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ
ใช่
วิธีวิธีการคิดก็คือ นับนับแถวนับนับคอลัมน์นับแถวนับคอลัมน์
แล้วก็คูณ
แล้วก็คูณกัน สามห้าสิบห้า อ่ะกิน
อันนี้ยี่สิบ
อันนี้อันนี้ห้าสิบบาทนะคะ ไม่ใช่ว่าเออ
ไม่รู้ว่า
ลังลังนกลังนกอ่านไม่ออก <laughs> ลังนกเซ็งทึงภาษาจีนอ่านว่า
นางนกเซ็งถึง ก็เซ็งถึงไง
เซ็งทึงเหมือนกันอันนี้คือเราไม่รู้แต่เราอยากลองชิมนะคะ
ก็เหลือชิ้นสุดท้าย
อืม อืม มันหวานมากเลย
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันหวานดูจากสภาพเป็นตะแป้งเยอะเลย
อืม นิดนึงแหละ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มแล้วเนาะ คนเยอะไหม คนไม่เยอะ สตรีทฟู้ดเมืองไทย อะไรคะมองหน้าพี่หรอ จะไปสำเพ็งต่อนะคะไปไหม
ไป
ใครจะไปใครยกมือขึ้น ตอนนี้คือแบบชาวต่างชาติมาเต็มเลยนะแกดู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  คือแบบว่า ตั้งแต่เปิดประเทศมาก็เหมือนเขาใช้ชีวิตปกติเลยอะ เมื่อกี้น่าจะมีตั้งแต่อินเดียวะเห็นคนอินเดียไหม พี่เห็นคนจีนน่าจะมีฝั่งยุโรปก็เข้ามาด้วย อืมเธอที่แปลกก็คือร้านนั้นน่ะเราชอบมากเลยร้านแสงอรุณชินบัญชร คืออะไรรู้ปะชินบัญชรอ่ะมันคือบทสวดมนต์ในในคือของศาสนาพุทธใช่ไหมอุ้ย เสียงอะไรอ่ะ พัน อ๋อ อ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรคือเออต่อต่อคือไอชิ ชินบัญชรนะคือบทสวดมนต์ใช่ไหมรู้จักไหมรู้จักไหม
อืม
รู้จักเออแล้วแบบว่ามันเป็นบทสวดมนต์ที่ยาวมากเลยแต่เราแปลกใจเพราะว่าที่เนี่ยคือ China town ไงแล้ว <laughs> เออ China town แต่มีการผสมผสานนี่คือการรวม mix วัฒนธรรมเลยเห็นไหม แสงอรุณชินบัญชร in in อะไรนะ China town
อืม
เย่ น้องน้องจะงงว่าเราพูดอะไรเราก็เขินอยู่นะ ไม่ต้องไปไกลถึงทะเลเลย ปอดพี่เขาทำด้วยอะไรอะ ปอดพี่เขาใหญ่ ปอดพี่เขาใหญ่แต่ว่าคือมี
แรงหรือเปล่า
มีเสน่ห์นะคนที่เล่นดนตรีได้แบบเป่าแบบเบื่อเบื่อเบื่อ ร้านอะไรอ่ะ ติ่มซำ ยังไม่เคยกินติ่มซำเลย
มันคืออะไรอ่ะ
น่าจะคล้ายๆขนมจีบมั้ง
โอ้หนูก็ว่า โอเคงั้น
กินอะไรไปแล้วอ่ะก๋วยจั๊บมีก๋วยจั๊บไปเลยข้าวหน้าเป็ด เฉาก๊วย มาตอนกลางวันก็ได้นะคะ ถ้ามาตอนกลางวันอ่ะร้าน ร้านจะเปิดตามอาคารพาณิชย์แบบนี้แต่ถ้าเกิดมาตอนคืนก็จะมีร้านออกมายื่นออกมาข้างนอกอีกนิดนึงเพราะว่าตอนคืนแต่คนจะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เจ้าเก่า ถ้าเกิดปกติถ้าไม่มีโควิดก็น่าจะเยอะกว่านี้อีกนะ ตอนนี้น่าจะประมาณอีกสองชั่วโมงก็จะหมดเวลาแล้ว
ทำไมน่ารักจังลูก
เฮ้ยเหมือนเป็นอะไรนะโมเดล
เออน้องนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะ
ใช่ใช่ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอรอรอ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
ขออีกรอบได้ไหมคะ อือหือ Is it good คะ ไม่ได้หรอ คูลมากบ๊ายบาย ร้านอ่า
ไปเลย หนูฉลาด
หูฉลาม โอ้ ประมาณเท่าไหร่อ่ะน่าจะสี่ร้อย
ประมาณนั้นแหละ
ไปด้วย
แต่เราโอเค
ไม่รู้จัก
เอ้ามันไปไม่ได้อะมันต้องไปเดินข้างนอก
มันไปไม่ได้ เราเดินตรงนู้นกัน อันนี้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เป็นดอกกุหลาบปะ โอ้โห ทุเรียนใหญ่ ทุเรียนไม่ใช่ อันนี้มันขนุน <laughs> นึกว่าทุเรียนใหญ่
ว้า
ถ่ายทันหรือเปล่า น่าจะถ่ายไม่ทันนะ เมื่อกี้เราเดินเร็วไป เออ ที เค Seafood เฮ้ย เราเดินมาแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้
ยังยัง
ใช่ปะ
ไม่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
พดุงดาว
นั่นอีกแยกหนึ่ง
พดุงดาว
นี่อันนี้ต้องเป็นแบบ
รังนก ทำไมคนจีนชอบกินรังนกคะ
อุดมไปด้วย น้ำตาลและคาร์โบไฮเดรต
<laughs> แล้วก็ถ่าย vlog กันเยอะเนาะ ซ้อมไว้ก่อนไปจีน น้องหายว่ะ
อยู่นี่
อยากจริงๆว่าจะซื้อขาตั้งกล้องอะยาวๆอยู่นะ คนต่างชาติชอบ อันนี้คือร้าน รังนก
ของนกก็
โอ้ my god
ทั้งคนทั้งรถ
เออ น่าจะปิดเป็นทางวันเวย์เนาะ
ก็วันเวเข้าทางเดียว
โอ้ไม่ใช่ทางวันเวย์หมายถึงปิดถนนไปเลย <laughs> เดินไม่ได้ อยากมันเป็นแบบเหมือนถนนคนเดินอะ พี่ว่ามันน่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้น่าจะเป็น โซนซีฟู้ดไหม
ตรงนี้แบบร้านนั่งเยอะมาก
เออ มันอยู่ตามซอย
ค่ะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงรถเลยอ่ะ หูฉันตึงเหรอ หูฉันตึงแน่เลย
อ๋อเรานี่เสียงบ้าง
ไม่ได้ยินจริงๆนะเมื่อกี้ เราจะเดินไปถึงนู่นหรือว่าจะเดินออกดี
ดูแมปก่อน
โอ้มีวัดด้วย วัดอยู่ตรงนี้วัดอะไรอ่ะ วัดมงคลสมาคม Go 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 to สำเพ็งค่ะ ไปค่ะ ไปทางไหนดี จะหายตัวแล้วนะ หายตัวเลยได้ปะ เดินจากเนี่ยสองนาทีนะคะทุกคน